ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่าการได้รับรางวัลอะไรแบบนี้มันทำให้พวกเราแบบมีกำลังใจที่จะทำผลงานดีๆออกมาอีกค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
มีไฟในการทำงานต่อไปยังไงบ้างฮะเอาไอ
อะไรนะคะ
มีไฟให้แบบเราทำงานต่อไปยังไงได้บ้างครับ
มีไฟในการทำงานต่อไปยังไง
อ๋อโอเคค่ะ ก็มีไฟยังไงคือแค่เราแบบว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ แค่เรามีชื่อชิงอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผลงานที่เราทำไปมันถูกมองเห็นนะ มีแบบว่ากรรมการหรือว่ามีคนดูทางบ้านที่กำลังให้กำลังใจเราอยู่ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ
คุณอะไรแฟนๆ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆ For I ทุกคนนะคะ ที่ฟังแล้วก็ support พวกเราเสมอมานะคะ ก็ ดีใจมากๆค่ะที่ยังมีคนรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราแล้วก็ support พวกเราไปเรื่อยก็หวังว่าครอบครัวของเราจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้แฟนๆก็ลุ้นว่าจะมีซิงเกิลอะไรครับเรา spoil ผลงานอะไรฮะหลังจากนี้นิดนึง
นิดหน่อย
มีไหมมีไหมฝากติดตาม
มีอ่ะ
มี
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 แน่นอนมี
แน่นอน
แน่นอนยังเป็นนักร้องกันอยู่
แน่นอน
ยังปล่อยเพลงใหม่แน่นอน
ต้องบอกก่อนว่าที่หายไปอ่ะ เราเตรียมตัวกันอยู่
อ่า
แล้วเราจะกลับมาแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
เอ้ย
เซอร์ไพรส์
โอเคประมาณนี้ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ
นะคะขอบคุณค่ะค่ะ